คันที่แผ่นหลังหรือเป็นสิวที่หลังนะ ให้ไปนำใบพริกเนาะหลังจากนั้นคุณมาตำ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 ให้แหลกละเอียดแล้วใส่น้ำลงไปสักช้อนโต๊ะเอาน้ำเข้มๆของเขามาทาตรงหลังของคุณแล้วที่สำคัญนะ คุณทำต่อเนื่องไปหน่อยแล้วลดไม่ให้ใช้ครีมโลชั่นแป้งที่คุณเคยใช้ให้หยุดหมดเลย รวมทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่มในการใส่เสื้อผ้าช่วงนี้คุณงดไว้ก่อน คุณทำต่อเนื่องไปเถอะ สามารถแก้ปัญหาอาการดังกล่าวได้ดีมากเลยนะ ปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะไม่ว่าคุณจะเป็นสิวหรือเป็นคันที่แผ่นหลังแล้วแต่มันสำคัญทั้งนั้นเลยนะ เมื่อคุณเห็นเบนพัชระเนี่ยคุณต้องนึกถึงเลย อาการแน่นๆเหนื่อยๆหายใจไม่อิ่มทำอะไรนิดหน่อยมันเหนื่อยมันเพลียไปหมดอย่างเงี้ยพี่หมอมีตัวอย่างเกี่ยวกับอาการดังกล่าวมาให้คำแนะนำปรึกษาหายได้ดีมากๆเมื่อไหร่แล้วแต่เนาะที่คุณอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงจากอาการดังกล่าว สามารถโทรเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบนพัชระค่ะ